สวัสดีค่ะทุกคนจากที่เราได้หายกันไปนานนะคะ เพราะว่าเราไปโรงเรียนเนาะเออ เอาละครับ เจ้าของคลิปมาแล้วครับ เอาเอาไอ้นั่นก็มาอีก เอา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 อ่ากระโดดลงมาแล้วครับ ไอ้นั่นก็ขึ้นต่อ คิดถึงฉันไหม ไม่เหรอทำไมพูดอย่างนั้นล่ะฮะเธอ เอาเอาเอาไปทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ไงนอนหลับสบายเลย เจ้าแมวน้อย อีนี่นี่เอ้ย หลับสบายไหมครับ คิดถึงฉันไหมล่ะเจ้าเหมียว ฮะ ตอนนี้นะครับ รถคันนี้ก็ได้เป็นโอ้ my god โอ้ my god เอารถคันนี้ก็ได้เป็นรถของแมวไปแล้วนะครับ โอเคครับ เยี่ยมเลยครับ เอ้ย ตาม ส่วนไอ้นี่ก็แบบขออาหารอย่างเดียว ส่วนไอ้นั่นก็แบบ นอนอย่างเดียวครับ มีความสุขครับ ทั้งวันนอนครับ แล้วก็มีอีกตัวนะคะทุกคน แต่ว่าน้องยังไม่ออกมาเนาะ เออ